สวัสดีค่ะ คุณได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ หลังจากได้ฟังเทศนาในหัวข้อเจ็บไม่จบจากรอยแผลสู่บัลลังก์ค่ะ
การเจ็บไม่ใช่จุดจบ จุดจบในที่นี้ก็คือปัญหาต่างๆนะคะ การที่เรามารู้จักพระเจ้า พระเยซูทรงไถ่ทุกสิ่งอย่าง หมายถึงรวมถึงปัญหาต่างๆ ออกไปจากตัวเราทั้งหมดนะคะ เมื่อเราวางใจหรือวางทุกสิ่งอย่างไว้ให้พระเจ้า พระเจ้าก็จะมอบปัญญาให้กับเรามาในการแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ความเจ็บปวดของพระเยซูนั้นเนี่ยได้เข้ามาไถ่ความบาปของเรา และโดยการที่พระองค์ต้องเจ็บปวด ก็เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะได้รับความรอดได้อีสเตอร์คือวันที่พระองค์ฟื้น และพระองค์ทรงทำให้เราฟื้นไปกับพระองค์ และเรามีชีวิตใหม่ในพระองค์ และเราก็จะดำเนินชีวิตโดยกำลังของพระองค์นะครับ
การให้อภัยคือการประกาศชัยชนะที่อยู่เหนือสถานการณ์โลกค่ะ ขอให้ทุกคนรักและให้อภัยกันนะคะ ขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับชีวิตของทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความเจ็บปวดนะคะไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ให้เราใช้ชีวิตเหมือนพระเยซูที่พระองค์นั้นถูกทางโลกตัดสินให้ถูกตรึงที่ไม้กางเขนนะคะและในวันอีสเตอร์พระองค์ก็ได้ฟื้นคืนชีพกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งนะให้เราใช้ชีวิตในแบบของลูกพระเจ้าไม่ว่าเราจะต้องเจอกับความเจ็บปวดมากมายทางโลกแต่ว่าเราก็จะไม่ย่อท้อนะคะเราจะมีความหวังใจและเราก็จะรับกำลังจากพระองค์เจ้านะคะให้เราได้ใช้ชีวิตเป็นลูกแกะที่ดีให้เหมือนกับพระเจ้านะคะที่พระองค์นั้นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะขอบคุณค่ะ